ดังนั้นจึงช่วยให้ราศีมังกรเกิดสถานะทางการเงินที่สูงส่งมั่นคงเป็นกอบเป็นกำได้กอบโกยเงินก้อนได้หนักขึ้นนั่นแหละ สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับคุณนิสาครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์นิก
พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการช่อง HORAWEALTH นะครับ แล้ววันนี้ช่อง HORAWEALTH เราก็จะมาพบกันกับดวงชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ
ใช่ค่ะวันนี้
ประจำปี สองห้าหกหก นี้ ปีนี้ต้องบอกว่าพฤหัสดาวพฤหัสที่ย้ายเป็นราชาโชคในราศีเมษเนี่ย ส่งผลดีกับราศีมังกรแบบเต็มคาราเบลมาก คือมันจะดีในเรื่องของการสร้างหลักสร้างฐานสร้างครอบครัว มีบ้านมีรถมีอสังหาที่อยู่อาศัยร้านออฟฟิศสำนักงานบริษัท อะไรก็ตามแต่ที่แสดงถึงความมั่นคงและความเป็นใหญ่เป็นโต
อืม
คุณจะได้มีสิ่งนั้นตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป
เหรอคะอาจารย์
capture
ว้าว
เรื่องการงานและธุรกิจของราศีมังกรก็คือเนื่องจากพฤหัสมันมาอย่างเงี้ยมันมาเป็นพันธุอย่างเงี้ยก็งานไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างพนักงานเงินเดือนประจำหรืออะไรตำแหน่งสถานะในการทำงานมันก็จะใหญ่โตขึ้นนะครับขายของออนไลน์กูก็ยังขายเหมือนเดิมแต่กูมีร้านประดับบารมีมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ มีหน้าร้านไพ่เรื่องการงานนะคะหมายหมายความของภาพนี้นะคะ ความหมายก็คือเขาบอกว่าสายน้ำไม่ไหลย้อนกลับอดีตไม่มีวันหวนคืน อนาคตที่สดใสเริ่มต้นวันนี้ว้าว ฉะนั้นเนี่ยให้เรา keep going เดินหน้าต่อไปเพื่ออนาคตที่สดใสนะคะ
รับตรวจดวงชะตาคร่าวๆแล้วก็เช็คสุขภาพทางการเงินของคุณ สามารถเอาแบบสอบถามทางการเงินกับดวงชะตาของเราเนี่ยมาดูคู่กันเพื่อวางแผนชีวิตล่วงหน้าได้
ค่ะ อ่า
เพราะเดี๋ยวจะทำโครงการที่ชื่อว่าโหราพาวางแผน เดี๋ยวจะทำช่อง TikTok ใหม่เป็นชื่อช่องนี้พอดี
ว้าว
ตรวจเช็คสุขภาพทางการเงินฟรีให้กับสามคนแรกที่แชร์คลิปราศีมังกรเนี่ยแชร์ไปให้เพื่อนใน
ค่ะ
Facebook หรือเพื่อนใน ไลน์ หรือที่ไหนก็ตามแต่กดแคปรูปไว้แล้วก็ส่งคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้อ่าราศีมังกรดาวการเงินคือพระราหูอยู่ในภพพันธุมาตั้งแต่มีนาคมปีที่แล้วและจะออกในเดือนตุลาคมปีนี้
อือหือ อืม
ดังนั้นจึงช่วยให้ราศีมังกรเกิดสถานะทางการเงินที่สูงส่งมั่นคงเป็นกอบเป็นกำได้กอบโกยเงินก้อนได้หนักขึ้นนั่นแหละอ่าได้เงินทีเป็นล้านขึ้นนะนะครับ
โอ้จริงเหรอคะอาจารย์น่าตื่นเต้นจังเลย
อ่าได้ของใหญ่ได้ของใหญ่ได้อะไรแบบว่า
ได้ของใหญ่
หัวข้อความรักนะครับ ดวงของราศีมังกรความรักก็คือจะถึงเวลาพ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นทุกข์เรื่องความรักสักทีนะ
ว้า วน่าสนใจจัง
อยู่อยู่คู่ก็สันดานดีขึ้น คนไม่มีคู่ก็จะมีความราบรื่นในการมีคู่มากขึ้น ก็คือความง่ายมากขึ้น เพราะดาวแห่งความทุกข์ยากลำบากแสนสาหัสหลุดออกไปแล้ว หัวข้อสุดท้ายนะครับ เรื่องสุขภาพนะครับดาวแห่งความเครียดมันหายไปความกังวลน้อยลงความผ่อนคลายมากขึ้น
ค่ะ
ร่างกายก็จะไม่หลั่งสารแห่งความเครียดคือคอร์ติซอลละสุขภาพมันก็ต้องดีขึ้นเป็นธรรมดาโดยไม่ต้องกินอาหารเสริมเลยนะครับ
อืม ถ้าอย่างนั้นก็คือไม่ต้องคิดมากแล้วนะคะหลังจากนี้ก็เอ่อ
<coughs>
คนเราของเราก็จะคิดบวกมากขึ้นแล้วก็ขอให้กำลังใจทุกคนด้วยนะคะไพ่หลอดไฟคือไพ่แบบคิดได้เหมือนปิ้งขึ้นมาอะไรเงี้ยนะคะ
หลุดนะหลุดออกจาก
หลุดพ้นฉันไม่ใช่ปัญหา
<coughs>
แต่ทุกปัญหาแก้ได้ที่ฉัน ว้าว ความหมายดีมากเลย อ่า ช่วงนี้เดือนนี้เป็นช่วงที่แก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง อย่าคิดมากนะคะ ให้กำลังใจกันค่ะ ฝากไว้ที่ว่ามนุษย์เป็นทุกข์เพราะนิสัยที่ไม่ดีของความคิดตัวเอง ฉะนั้นดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะทุกคน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้ช่อง HORAWEALTH ช่องใหม่ของเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเธอ
เป็นกำลังใจให้นะคะจากช่อง HORAWEALTH ค่ะ
ครับพบกันใหม่ราศีมังกรเดือนพฤษภาคมนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ